มาครับลูกค้ามาครับวันนี้ผมจะพามาดูสินค้าใหม่ของเรานะฮะมาอีกแล้วนะครับผม KITARU Wheel Loader เจ้าของเดียวกับ MultiX นะครับผมอยู่ริมถนนใหญ่บางนาตราดกม 18 มาได้เลยครับมาชมได้เลย เดี๋ยวพาเดินดูเลยตัวนี้เป็นรุ่น ZL 930F นะครับผมบุ้งกีเป็นไง บุ้งกีเป็นไงใหญ่ไหม ใหญ่ไหม ขอหมอนหน่อยขอหมอนหน่อย ผมเชื่อว่าบุ้งกีของผมอะในไซส์เนี่ยนะใหญ่ที่สุดละ 2.1Q นะครับตัวยกได้ 2.5 น้ำหนักนะครับผม 2,500 กิโลเลยนะครับเพราะว่าน้ำหนักตัวรถมันนะครับอยู่ที่ 6,000 เกือบ 200 6,150 กิโลกรัมเลยคือ 6 ตันกว่าเลยนะฮะแถมยางนะครับเป็นยางกึ่งตันจะเรียกยางกึ่งตันดีกว่าคราวนี้ผมแถมอะไรให้บ้างผมอยากให้มาดูว่า จะให้แอร์กับตัว หน้าจอเดี๋ยวผมถ่ายให้ด้วยนี่ครับ เห็นไหมฮะนี่นะครับผม กล้องถอย แถมฟรีกับลูกค้า พัดลมมีให้ไหมมีพัดลมนะ นี่หน้าจอการใช้งานนะครับผม ตัวนี้ก็มีเป็นตัว เขาเรียก joystick control เป็น control แบบใหม่สัมผัสง่ายและนิ่มด้วย และตัวเกียร์ก็เป็นเกียร์4เกียร์4 speed นะครับผมเดินหน้าถอยหลังเดินหน้า2เกียร์ถอยหลัง2เกียร์ มีแอร์ให้ด้วยแอร์อยู่ตรงนี้โอ้ เย็นเฉียบเย็นจนน้ำแอร์ออกเลยนะครับผมแล้วก็สามารถเลือกขับได้จะขับ4หรือขับ2ปกติเราก็จะขับ4อยู่แล้วแหละแต่บางทีลูกค้าไม่ได้ใช้งานเยอะก็ขับ2ก็ได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับคือห้องโดยสารของมันตัว cabinet นะครับ รุ่นนี้มันจะยกได้ 4.5 เมตรนะยกจากบุ้งกี unload ลงนะครับผมนี่ก็เป็นเหล็กหมด นะครับ ก็ยังไงนะลูกค้าอยากลองอยากทดลองนะครับผมเดี๋ยวผมจะรีวิวคลิปตัว Quick Change ต่ออยู่เนี่ยอยากลองยังไงก็ มาได้เลยครับบางนาตราดกม 18 ติดริมถนนใหญ่เลยมาเลือกมาชมมาดูได้นะครับผมทุกอย่างก็จะให้ดูอย่างนี้เลยเห็นกันชัดๆเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราไปลองดู Quick Change ดีกว่า